3 2 1ครับเขาดาวพร้อมกันนะครับ50 ปีทวีกิจ5
ฉลองครบรอบ 50 ปีทวีกิจกรุ๊ปค่ะ grand opening เปิดอาคารใหม่ลานกิจกรรมทวีกิจ Event Hall ศูนย์อาหาร food hall และสวนสนุกกิกเกอร์พาร์ค
อนุญาตนะครับกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับได้ กรุณา ก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านที่เดินทางมาถึงแล้ว ก็สามารถที่จะพาน้องๆมา สวนสนุกได้นะครับเป็นวันพักผ่อนของครอบครัว
นี้ค่ะเป็นโซนเปิดใหม่นะคะตรงนี้กิกเกอร์พาร์คนะคะโดยคู่ค้าของเรานะคะบอกสวนสนุกที่ได้มาตรฐานความปลอดภัยและที่สำคัญให้ความสำคัญกับเรื่องของความสะอาด
แล้วก็มีในส่วนของทุกใบเสร็จ สามารถลุ้น
ทวีกิจกรุ๊ปค่ะ
ชุมชน และท้องถิ่นของจังหวัดบุรีรัมย์ในวันนี้ ที่ห้างทวีกิจและบริษัทที่มีบริษัทมี
ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ และบริษัทในเครือทวีกิจกรุ๊ป ในนามทีมงาน ทวีกิจทุกคน
ภาพยนตร์ด้วยกันและมีการ renovate มีการพัฒนามีการปรับปรุงลงทุนอย่างสูงนะคะ ปัจจุบันจังหวัดบุรีรัมย์มีโรงภาพยนตร์3แห่ง ทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์
4 3 2 1
ตัดสินใจ ที่จะลงทุนครั้งใหญ่ในปี 2556
มอบคูปองสีกับน้องๆด้วยค่ะ
และตอนนี้นะครับท่านประธานในพิธีก็เยี่ยมชมที่สาขา 50 ปีทวีกิจกรุ๊ป
ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะและ
ขอให้น้องๆอดใจอีกเพียงอึดใจเดียวเท่านั้น
นะครับต่อแถวด้านหน้านี้ได้เลย
ไม่น่าจะมีคนเดียวนะคะ
โป่งฮะเป็นลูกโป่ง แสดงว่าเป็นของที่ต้องใช้ความระมัดระวัง อันนี้ไม่ใช่มายากลเนาะอันนี้ไม่ใช่
นี้ เป็นพิธี Grand Opening ฉลองครบรอบ 50 ปีทวีกิจกรุ๊ป ทวีกิจของเรานะคะเปิดดำเนินการ ห้างแรกทวีกิจ 1 สุนทรเทพ แล้วก็มาถึงวันนี้ก็คือ 50 ปี พวกเราทุกคนทีมงานทวีกิจนำโดยคุณพ่อทวีคุณแม่ปราณีปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาร่วมงานกันอย่างมากมายกว่า 500 ท่านนะคะฉลอง 50 ปีเราคืนกำไรให้กับพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันที่ 5 วันที่ 6 ศูนย์อาหารเราทานฟรีวันละ 500 จาน 2 วัน แล้วก็แลกซื้อ จักรยาน 50 บาท พัดลม 50 บาท ซื้อครบ 1,000 นะคะซื้อครบ 300 ไข่ไก่ฟองละบาทวันที่ 5 กับวันที่ 6 มี 2 รอบ แล้วก็ทุกๆไปเสร็จ 1,000 บาทฉลองก็คือจับฉลากลุ้นรางวัลเครื่องไฟฟ้าลุ้นทองทุกๆไปเสร็จอยู่บริเวณประตู 3 บริเวณบันไดเลื่อนนะคะท่านใดยังไม่ได้มา 5 6 ตุลาคม เสาร์อาทิตย์ต้นเดือน ฉลองยิ่งใหญ่ คืนสิ่งดีๆให้กับ พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่ ให้การสนับสนุนทวีกิจ ผ่านร้อนผ่านหนาว เคยปิดวีมาร์ทไป เปิดได้ 6 เดือน ปี 40 ปิด กิจการ เหลือแต่ทวีกิจแล้วเรากลับมาเปิดในปี 2545 เรายืนหยัด และเติบโตแข็งแรงได้ด้วยแรงสนับสนุนจากพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์และท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน เรายังยึดมั่นนโยบายตั้งแต่แรกที่เป็นร้านใต้มือหวด ขายของแต่ละชิ้นราคาถูกและประหยัดนะคะ เพื่อช่วยลดค่าครองชีพ เพื่อช่วยลดภาระให้กับพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียง ต้องขอขอบพระคุณที่ สนับสนุนทวีกิจตลอดมา 50 ปีแล้วไม่น่าเชื่อนะคะ นานมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ที่เป็นผู้ประกอบการหรือห้างท้องถิ่นเนี่ยเรามีกลยุทธ์อะไรจะสู้กับห้างใหญ่ๆสิ่งที่ผ่านมา
กลยุทธ์ไปสู้กับห้างใหญ่ๆ เรา นโยบายตั้งแต่แรกก็คือเรื่องของการขายของถูกเปาะหลีตอเซียวเป็นภาษาจีน ขายต่อชิ้นกำไรน้อยๆ แต่ขายเยอะก็จะได้กำไรเยอะเอง อันนี้คือตั้งแต่แรกที่คุณพ่อเปิดร้านใต้มือหวดที่ถนนนิวาสนี่คือจุดหลัก หลังจากนั้นเราเป็นห้างท้องถิ่น แต่เราไม่หยุดนิ่ง เรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะลงทุนพัฒนารีโนเวทอย่างต่อเนื่อง และ อะไรดีเราเชิญมาลงกับเราหมด เดี๋ยวจะมี C1 Book Center บิวเทียม ร้านขายเครื่องสำอางราคาถูก กาแฟพันธุ์ไทย และอีกหลายๆร้านค้าที่เราจะเอามาลง สวนสนุกตรงนี้ ที่เปิดที่กับปาร์ค ยืนยันเลยว่า ราคาที่จ่ายนะคะ 90 นาที 180 ลดเหลือ 150 บาท ฉลองถึงวันที่ 11 ตุลา เป็นสวนสนุกที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ พาลูกๆหลานๆมาเล่นนะคะ เพราะอะไรนักจิตวิทยาที่เกี่ยวกับเด็กเขาบอกว่าเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง 10 ขวบ จะต้องวิ่ง แล้วก็ใช้พลังจะเกิดสมาธิ แต่เด็กที่เกิดสมาธิสั้นเพราะอะไร เพราะดูแต่โทรศัพท์ดู YouTube ดูการ์ตูน แล้วก็เกิดปัญหา การแก้ปัญหาเด็ก ที่สมาธิสั้น พัฒนาศักยภาพต้องให้เด็กวิ่งออกกำลังกาย พลังที่เขาได้วิ่งออกกำลังกาย เขาจะเกิดสมาธิ
แล้วก็
ขอให้ทุกคนนะคะพาลูกๆหลานๆมาเล่นเลย ซื้อถุงเท้าครั้งเดียวใช้ได้ตลอดนะคะ
ประกาศนะครับ
ไม่ได้ขายเหล้ากับบุหรี่มากี่ปีแล้วพศ
ไม่ได้ขายเหล้าเบียร์บุหรี่
สำหรับท่านไหนที่ทำกุญแจรถหายนะครับ
ตั้งแต่ปี 2546ถึงวันนี้กี่ปี
เป็นรถอีซูซุนะครับทะเบียน 7808 นะครับ
21 ปี 21 ปีค่ะเราเลิกขายเหล้าเบียร์บุหรี่เพราะว่า
สามารถมารับได้ที่จุด
เจอโทษภัยทั้งในปัจจุบันแล้วเราก็เป็นชาวพุทธคุณพ่อคุณแม่
สำโรงนะครับ ประกาศนะครับสำหรับท่านไหนที่ทำกุญแจรถหายนะครับเป็นรถ
ก็เลย ตัดสินใจที่จะเลิกขาย
อีซูซุนะครับ
นะคะแล้วก็ตอนแรกก็กระทบนะ
ทะเบียน 7808 นะครับ
ลูกค้าบอกว่า ทำไมไม่มีของขายจะเจ๊งเหรออะไรเงี้ย
ในสำหรับท่านไหนหานะครับมารับได้ที่
ทวีกิจห่วงใยคุณ ทวีกิจไม่ขายเหล้าเบียร์บุหรี่เพราะเราห่วงใยคุณ
สำโรงนะครับข้างเวทีนะครับขอบคุณครับ
และทุกคนในครอบครัวอยากซื้อเหล้าเบียร์บุหรี่ไปซื้อห้างอื่น แล้วเวลาเราขยายสาขาเราก็ไม่ต้องไปกระทบร้านค้าดั้งเดิมมากมายนะคะขอบพระคุณค่ะ